สวัสดีครับ เกษตรบ้านสวนอินดี้ จะพามาทำเชื้อเห็ดไว้นะครับ แล้วเอาไปใส่ในสวนของเฮา เป็นปลูกต้นยางไว้ประมาณเกือบจะ 100 ต้นนะครับ ปลูกได้ 1 ปี เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะทำเชื้อเห็ด ซึ่งเป็นเชื้อเห็ด เป็นเห็ดป่าครับ มีเห็ดระโงก เห็ดนาแดง เห็ดไข่ แล้วก็เห็ดนาแล หลายๆ อย่างรวมกันนะครับ ซึ่งเราจะเป็นเห็ดรวม ซึ่งวิธีทำมื้อนี้เราก็ได้เตรียมดอกเห็ดนะครับ มา เอาชั่งมาแล้วนะครับ ครึ่งกิโล ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาวใส่บ่ได้นะครับ น้ำตาลทรายแดงนี่ก็เนี่ย ครึ่งกิโลนะ แล้วก็เป็นลำอ่อน เอาได้ชั่งมาแล้ว ก็ครึ่งกิโลครับ จุลินทรีย์จาวปลวก เฮาบ่มี บ่ได้ เพราะว่าของเกษตรบ้านสวนอินดี้ทำไว้ มันหมดนะครับ เฮาก็ไปเอาจาวปลวกสดๆ นะครับ ซึ่งไปขุดมาเมื่อกี้ ซึ่งเป็นจาวปลวก เฮาก็จะเอาจาวปลวกสดๆ แล้วก็จะมีน้ำซาวข้าวนะครับ คือน้ำข้าวหม่าบ้านเฮา เราจะผสมกันตอนแรกก็คือ เอาลำอ่อนนะครับ ลงผสมก่อน ลำอ่อนผสมกันกับเห็ด คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จะเติมจาวปลวกลงไปพร้อมนะครับ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้กันก่อนนะครับ เราค่อยมาเติมน้ำตาลทรายแดงลงนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปิดน้ำตาลทรายแดงไว้ก่อนนะครับพี่น้อง เพราะว่าเราคลุกเคล้าเสร็จแล้วก็จะได้เติมน้ำตาลทรายแดงลงไป นะครับ หลังจากเติมลำอ่อนกับจุลินทรีย์จาวปลวกลงไปเสร็จ เราก็ขยี้เลยนะครับ ขยี้ให้เห็ดเพิ่นนี่แหลกนะครับ จั่งเห็นพี่น้องเห็นขายาวๆ นี่บ่ อันนี้เป็นเห็ดปลวกนะครับ แล้วก็ขยี้ให้เข้ากันเลยนะครับ กับลำอ่อน ซึ่งลำอ่อนนี่ก็จะเป็นตัวขยายจุลินทรีย์ ขยายเชื้อเห็ดได้ดีนะครับ ขยำให้ละเอียดเลยนะครับ การเฮาเอาลำอ่อนเข้าไปขยำพร้อมกันกับจาวปลวก พร้อมกับเห็ดนี่ ก็จะทำให้เห็ดเพิ่นบ่ลื่นนะครับ ก็จะขยี้ขยำได้แหลกไวนะครับพี่น้อง นี่ การทำเชื้อเห็ดไว้ใช้ของเฮาเองก็ทำได้ง่ายๆ นะครับ ถ้าว่าหากว่าเฮาไปหาซื้อเชื้อเห็ดที่เพิ่นทำสำเร็จแล้ว ก็บ่รู้ว่าเฮาจะได้เชื้อเห็ด 100% หรือบ่นะครับ เฮาก็เก็บเห็ดป่ามา เฮามาเอามาทำเองก็ได้นะครับพี่น้อง ซึ่งต้นยางนาเฮาก็ไปหาตามป่ามาปลูกไว้ ต้นยางนาของผมปลูกไว้ได้ 1 ปีนะครับ ปีนี้ก็เริ่มจะมีเห็ดเกิดมาอยู่ครับ ต้นละดอกสองดอกนะครับ ต้นละดอกสองดอกเฮาก็ได้เก็บมา ก็จั่งมาเอาทำเป็นเชื้อเห็ดต่อนะครับ เพราะว่าจะขยายไปอีกหม่องหนึ่งนะครับ นะครับ ก็จะขยำให้เข้ากันนะครับพี่น้อง ขยำแป๊บเดียวก็จะละเอียดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเติมน้ำตาลทรายแดงลงไปนะครับ เอาน้ำตาลทรายแดงมาเติมได้เลยนะครับทีนี้ ตัวน้ำตาลทรายแดงก็จะเป็นตัวอาหารให้เชื้อเห็ดนะครับ เป็นหยังเราจั่งบ่ใส่น้ำตาลทรายขาว เพราะน้ำตาลทรายขาวเพิ่นจะมีสารฟอกขาวมาแล้วนะครับ น้ำตาลทรายแดงก็ครึ่งกิโลนะครับ เห็ดครึ่งโล น้ำตาลทรายแดงครึ่งโล ลำอ่อนก็ครึ่งโลนะครับ แล้วก็เอามาขยำ หรือว่าขยี้ให้เพิ่นเข้ากันนะครับ ขยำให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อย นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นเอามาเติมด้วยน้ำซาวข้าวนะครับ หรือว่าน้ำมะพร้าวอ่อนก็ได้ ถ้ามี แต่ว่าน้ำมะพร้าวเขามันก็ราคาแพงเนาะครับพี่น้อง เฮาเฮ็ดให้แบบถูกๆ มันก็มาเติมด้วยน้ำซาวข้าว 1 ลิตรนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ ที่เหลืออยู่ขันเอาครับ ทำความสะอาดมือเราซะก่อนนะครับ ค่อยเอามา แล้วก็ขยำให้เพิ่นเข้ากันกับน้ำซาวข้าวนะครับ เพิ่นก็จะได้ละเอียดดียิ่งขึ้นนะครับเนาะ ครับพี่น้อง แค่ส่ำนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปหาภาชนะมาใส่ ครับ เราก็ไปเตรียมภาชนะมาใส่นะครับ ครับ เราได้ภาชนะมา แล้วก็เอาใส่เลยนะครับพี่น้อง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับการทำเชื้อเห็ด ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ เราก็จะเอาไปตั้งไว้ในร่ม เอาฝาปิดไว้นะครับ ทีนี้ เราทุกวันเราก็ต้องมาใส่ภาชนะคนให้เพิ่น เชื้อเห็ดเพิ่นเดินนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราเอาไปเก็บไว้เลยนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้ดี สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ